สวัสดีจ้า มีผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้า รู้สึกว่าเวลาเฮากินบักม่วงดองเกลือมันจะเปรี้ยวเกินไปจ้า สำหรับคนที่บ่ค่อยชอบความเปรี้ยวคือน้องนะจ้า มื้อนี้น้องก็จะมาเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มให้เบิ่งนะจ้า อันนี้น้องไม่ได้ดองมะม่วงเองนะคะ สั่งสำเร็จมาจ้า นี่ วิธีการดองบักม่วงแบบโบราณก็จะเฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้า เอาน้ำปูนใสกับเกลือผสมกัน คนเกลือให้ละลายเนาะจ้า แล้วก็เอาบักม่วงเป็นหน่วยหรือว่าจะเป็นชิ้นก็ได้ลงไปแช่เด้อจ้าทุกคนจ้า แล้วเพิ่มสีเหลืองด้วยเม็ดพุดจีนเนาะจ้า คนโบราณเพิ่นจะใส่เม็ดพุดจีนแทน บ่ได้ใส่สีผสมอาหารเด้อค่ะทุกคน สีออกมาก็จะเหลืองสวยงามแบบนี้จ้า นี่ร้านนี้พี่เขาก็ดองแบบโบราณนะคะทุกคน นี่ไง หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้า เฮาได้บักม่วงมาแล้วเฮาก็เอาเพิ่นไปล้างน้ำสะอาดก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วก็นำมาปอกเปลือกจ้าทุกคนจ้า สีเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เม็ดพุดจีนเฮาทุบก่อนนะจ้า เม็ดพุดจีนที่เราใส่ในน้ำเก๊กฮวยเนาะ ทุบแล้วก็เอาไปแช่ค่ะ สีน้องจะออกมาเหลืองสวยธรรมชาตินะคะทุกคน เนี่ย มีสีไม่เข้มนะคะ ปอกเสร็จแล้วสีก็จะประมาณนี้จ้า นี่ จากนั้นน้องก็จะเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อนำความเค็มของเขาออกนะคะ นี่จ้า พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเฮาก็มาเตรียมน้ำตาลที่เฮาจะเฮ็ดแช่อิ่มเลยจ้า ใส่น้ำลงไป 1 ลิตรจ้า ตั้งไฟให้เดือดนะคะทุกคน จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยจ้า แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป 1 กิโลนะคะ อันนี้น้องเฮ็ดต่อบักม่วงประมาณ 3 โลครึ่งนะจ้า ที่น้องได้มาเนาะนี่ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะทุกคน เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลเป็นสีใสค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเราเปิดไฟแฮงเพิ่นจะไหม้ก้นหม้อแล้วจ้าทุกคน ใจเย็นๆ ค่อยๆ เคี่ยวเพิ่นไปจ้า เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะออกมาเป็นสีใสไม่ขุ่นนะคะทุกคน เอาแบบใสๆ เลยจ้า แสดงว่าน้ำตาลของเราได้ที่แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่น้ำน้องก็จะออกมามีความใสแบบนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เฮาต้องพักเพิ่นไว้ให้เย็นนะจ๊ะ เย็นสนิทเลยนะคะทุกคน ต้องเย็นเลย ไม่งั้นมะม่วงที่กรอบๆ ของเราจะกลายเป็นมะม่วงเหี่ยวนะคะทุกคน จากนั้นระหว่างรอน้ำตาลเย็น น้องก็จะมาหั่นบักม่วงให้เป็นชิ้นสวยงามจ้ะทุกคน นี่วิธีการหั่นก็ง่ายๆ จ้ะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่น้องหั่นให้ดูจ้ะ พอเฮาได้ปาดออกมาแบบนี้ก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเด้อจ้ะ บ่ต้องน้อยหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะยุบเกินไป เดี๋ยวจะเละเด้อจ้ะ ชิ้นประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่น้องหั่นให้ดูนะคะ นี่จ้า นี่หั่นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน การที่เฮาเอาบักม่วงมาเฮ็ดแช่อิ่มแบบนี้ก็จะมีความกลมกล่อมขึ้นนะจ๊ะ จากมะม่วงดองที่เปรี้ยวๆ ก็จะกลมกล่อมขึ้นค่ะ อีกอย่างน้องเพิ่นก็จะเก็บได้โดนเด้อค่ะ ประมาณเดือนถึง 2 เดือนกันเลยทีเดียวจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็จะเอาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ขออภัยในความไม่ใส่ถุงมือนะคะ อันนี้ทำทานเองนะคะทุกคน พอน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เริ่มเย็นแล้ว เราก็ตักมะม่วงใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปจนหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็คนๆ ให้ทั่วเพิ่นเข้ากันกับน้ำตาลนะจ๊ะ นี่ น้ำก็จะท่วมมะม่วงพอดีนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลยจ้า นี่พยายามกดๆ น้องให้ลงไปในน้ำตาลนะคะทุกคน แช่ให้ทั่วถึงนะคะ ที่สำคัญน้ำตาลต้องเย็นเด้อจ้า บักม่วงจะได้ยังคงความกรอบจ้าทุกคน บ่เละเด้อจ้า นี่จ้ะ น้องก็จะทำการคนๆๆ ให้มะม่วงเขาเข้ากับน้ำตาลที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กดๆๆ น้องเขาลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝาแช่ไว้เด้อจ้า ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปิดฝาไว้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เห็นบ่ เป็นจั่งใดจ้า สีเพิ่นก็จะออกมาสวยงามจ้า นี่สีเปลี่ยนไหมทุกคน อยากจะบอกว่าความกรอบนี่คือสุดเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วเราก็มาตักใส่กล่องเก็บไว้แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้น้องเฮ็ดก็ได้ประมาณสองกล่องใหญ่เลยเด้อจ้า เก็บไว้กินเป็นเดือน 2 เดือนจ้าทุกคน จะฮอดบ่บุจ้า <laughs> ย้านแต่กินเบิดก่อนจ้า นี่เราตักเสร็จแล้วเราก็เทน้ำเชื่อมออกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องจะไปหวานในกล่องอีกนะคะ เทน้ำเชื่อมออกให้หมดเลยจ้า นี่สีสันออกมาสวยงามมาก แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมมากเด้อจ้าทุกคนจ้า มีความเปรี้ยวอมหวานนะคะทุกคน แล้วก็มีความนัวนิดๆ กินกับพริกเกลือนี่คือแบบบอกเลยว่าสุดยอดมากจ้าทุกคน ถ้าบ้านใครมีมะม่วงสดสามารถทำมะม่วงดองเองได้เลยนะคะ แต่ของน้องหาบักม่วงสดบ่ได้เนาะจ้ะ น้องก็เลยสั่งบักม่วงดองที่เขาดองแบบโบราณจริงๆ มาจ้า นี่ แล้วก็เอามาทำการแช่อิ่มเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินค่ะ นี่อันนี้ก็ลองจิ้มกับพริกเกลือให้เบิ่งเด้อจ้า อยากจะบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดค่ะทุกคน พูดมายังน้ำลายไหลนะคะ เนี่ยคือมันแซ่บมากเลยค่ะทุกคน รสชาติมันกลมกล่อมกำลังดีนะคะทุกคน แล้วยิ่งจิ้มกับพริกเกลือเข้าไปนะคะ อื้อหือ ผู้ใดง่วงๆ นี่ตาสว่างเลยจ้ะทุกคนจ๋า รสชาติเปรี้ยวอมหวานจิ้มกับพริกเกลือนี่คือบอกเลยว่าอร่อยกินเพลินมากค่ะทุกคน คือเข้ากันแบบสุดเลยจ้า ช่องแซบนัวครัวหลังร้านขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ขอบคุณอีหลีจ้า ขอบคุณจากใจเลยจ้า